ค่ะกลับมาพบนะคะกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะท่านต่อไปนะคะ คนนี้นะคะก็เป็นคนในวงการอีกเช่นเดียวกัน แล้วก็อยู่ในวงการมานานมากเลย ตอนนี้ก็นั่งอยู่กับน้องหนึ่งแล้วนะคะ นั่นก็คือคุณลุงฉัตรมงคลชัยนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 แม่เมื่อสักครู่นี้นะครับน้องหนึ่งได้มีการพูดอยู่ประโยคนึงว่าอยู่ในวงการมานานมาก
นานมากค่ะ
ทำให้นึกถึงคำว่าเสาหลักของวงการบันเทิง
ถูกต้องค่ะ
<laughs> นานมาก
ใช
ครับครับ
นะครับ
่
เอาละครับวันนี้ ผมขออนุญาตเรียก ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ในรายการของเราว่าคุณอาชัด
นะ
แนะนำตัวอีกสักครั้งหนึงนะครับว่าตอนนี้
ค่ะ
ทำอะไรอยู่บ้างแล้วก็ อยากจะเล่าอะไรกับแฟนๆรายการของคุณอาได้รู้จักกันก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นๆครับ
ครับ ครับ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 สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมนามจริงๆก็เฉลิมบุญศรีแต่ว่า ตอนใช้แสดงภาพยนตร์ก็ฉัตรมงคลชัย
ครับ
ครับ <laughs> ผลงานที่ ผมได้แสดงไปก็ฝากไว้ก็คือได้ตุ๊กตาทองเรื่องตำนานกระสือ